นี่แบบว่าบ่ผิดสื่อแล้วเนาะนาง Thipdaphone xaygnalin เมืองชนบุรีสะหวันนะเขตเนาะแบบว่าสีดเอาเนาะมันมีแต่ตัวแบบเจลนั่นนี่เนาะ เพื่อนพี่น้องแนะนำมาว่าเป็นห่วงเรื่องอันนี้
โซซีมือผาเนาะ
ตกคันหนึ่งเมื่อคืนนี้นะ
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิผาเป็นคือมื้อนั้นบ่ ระวังหัวโปมือได้อแม่เอ้ย
เออเคนน่ะนะ
อืม อืมอืม มีผามีติ๊บขาวน้ำเนอกเคียงขาง
ครับพี่น้อง
อันนี้หลังจากแบบเข้าหับเครื่องมาแล้วก็ มันบ่มีน้ำยาแบบว่าสีดเอาเนาะมันมีแต่ตัวแบบเจลนั่นนี่เนาะ เพื่อนพี่น้องแนะนำมาว่าเป็นห่วงเรื่องอันนี้ แต่ว่ายังบ่อยากแกะเลาะเพราะว่า ให้พร้อมหน้าพร้อมตาจึงแกะ สิตายบ่สโล แล้วก็เก็บไว้เนาะมื้อแลงเฮาค่อยเปิด นี่แบบว่าบ่ผิดสื่อแล้วเนาะนาง Thipdaphone xaygnalin เมืองชนบุรีสะหวันนะเขตเนาะ สปปลาวแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ทิพย์เนาะแล้วก็มีเอ่อ อันน่ะ อ่าถึกแล้วเนาะจะเขาคนนี้นี่เนี่ยมันมีอันนี้ ส่งต่อคุณซอนส่งต่อนี่เพิ่นจะเขียนถึงบริษัทมีไซขนส่งเนาะเบอร์โทร ส่งต่อทิพย์เนาะแล้วก็ เบอร์โทรติดต่อ อ่าบางใหญ่แต่ว่าเพิ่นคือใส่ทิพย์เนาะบ่ใส่ซอน นี่นี่นี่ แต่ว่ามันก็ฮอดเนาะพี่น้อง โอเค
สบายดี
สบายดีสบายดีท่านผู้ชมก็พบกับสอง Thip channel เนาะซึ่งมื้อนี้ ก็เป็นอีกมื้อพิเศษเนาะที่ได้รับของฝากจากฝั่งไทยเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาแกะตอนตอนตอนนี้เนาะเพราะว่าอ่าพี่เพิ่นบอกว่าข้างในน่ะมันมีอันอีหยังก็ขวดเฮ็ดบ่ เสือเฮ็ดเนาะแล้วมันจะเป็นแก๊สก็เลยแบบ มาหอดแล้วก็เลยเผาเผาแกะเนาะพี่น้อง ปกติสิแกะตอนมื้อแลงเนาะแล้วก็มื้อนี้เฮาสิแกะแล้วก็เฮาสิ เอานะออกไปทางนอกซึ่งเพิ่นบอกว่าในนี้จะมีหูแล้วว่าไผหูแน่เลย
คือสิมีทุเรียน
เป็นยัง
อยาก
อยากแสดงว่าหูแล้ว
บ่เคยกิน บ่เคยกินจักเถื่อ
ได้กินมันแม่นบ่ คือกินมักซิดาสุกเนาะ เพิ่นอันน่ะแต่ว่าตอนเฮาเอามาเฮาได้แบบว่าเอาแอลกอฮอล์ล้างเลยเนาะ นี่อยู่นี่พี่น้องแอลกอฮอล์
บ่เป็นเราได้ไหมไปล้างมือ
ใส่ผ้าเนาะ
ใส่ผ้าเนาะ
แล้วก็อันนี้กับบริพิษกล่องแล้วเด้อพี่น้องเพราะว่ามีเบอร์โทรทิพย์อยู่ในนี้เนาะ
<laughs> มั่นใจเลยติ
มั่นใจแล้ว
ปิดอีกก็ได้
กินทุเรียนนี้จะสิไปซื้อใส่มาแทน
บ่ได้เลย
เออร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาท
อ่าค่าฝากร้อยห้าสิบเนาะพี่น้อง
ใส่ผ้าเนาะบ่มีมีด
สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดวะ
เขาได้แม่ทางนาพี่เด้
นี่มานั่งใกล้ก่อนพี่
คุณยายนี่เพิ่นแห้งมักทุเรียน
ยับเขามา
ยับเข่ายับไปแดด
เฮ้ยฉันก็เห็นแหละ มาชองบังไกลไกลกองโหลด
อืมอ่ะบัดนี้เนาะเฮาจะมาเปิดเนาะพี่น้อง
โอ้ยเสี้ยวน้ำผาเนาะพี่น้องกับพวกเขา
ผ้าใหญ่โพดเนาะ
มันหน้าแตกยิง
ยังมีหลุนได้
อ่าเพชรดาจิลุนก่อน
แทมแทมแทม
เพชรดาไปเด้ อ้าวเบิ่งดูแลฮะเบิ่ง
มีการนั้นมีการนั้น
พี่น้อง
เห็นเป็นหน่วยวะ
เป็นหน่วย
เป็นหน่วย
โอ้
อ๋อมาโซ่เลย
ไปพุ่นไปพุ่นพุ่นพุ่น
เอ้า
นี่พี่น้อง
เออ
ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง
คือพิเศษขนาดเลยเนาะ
โอ้เพิ่นเอาอ่ะนะเพิ่นห่อใส่อันนี้เนาะ
นะลูกยา
โอ้
โอ้มาเบิ่ง
นี่
มานั่งตักของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอลแอลกอฮอล์สีดีก่อน
อยู่ในกล่องเป็นยังที่ในกล่อง
นะ
เอา
น้ำไหม
ดูยูทูบเบอร์เนาะ
ของแท้นะพี่น้อง
โอ้อยู่ในนี่บ่เป็นหยังติเนาะ
ขอบใจละเด้อ มาหอดแล้วเนาะ
อย่า อ่ะแกะแก้ว <laughs> ลีก
ล่มกันแต่ด้นๆเนาะพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นนั้นคอมเมนต์ตลอดเนาะ
อ่า
บางทีก็ได้แชทได้ยังกันเพิ่นก็ว่าสิฝากมาให้เนาะแต่ว่ามื้อนี้มาหอดอลีแล้วเนาะ
อืม อันนี้ตี้อันนั้น หอดแล้ว
มาหอดเลย
เบิ่งดูอันนี้เพิ่นบอกว่าให้แกะแกะอย่ามันระเบิดว่าซั่น
เป็นตาหยาดนะ แกผู้เดียวได้ยันระเบิด
แกะอะไรนะ
มีล้างมือว่าอย่าอย่ามันระเบิด
เอาขาแท่งๆเขาก้อนเลย
ฮะอุ้ย
ขาแท่งๆเขาก้อน
กันมาชิมฝาพอดีแล้วแดด
หอมมะลิเนาะ
หอมบ่
หอม
เดี๋ยวจะหน่อยเฮาสิอันปอกทุเรียนเนาะ
มอนทองมันเนี่ย เพิ่นฝากมานี่แต่
ครับเด้อ
เอาเอาผ่า
เป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะพี่น้อง
โอ้นี่เด้โอ้มันเป็นแนวนี้
เออได้
เพิ่นว่ายานมันระเบิดไว้เฮาก็ยานคือกัน
แนวปลูก
โอ้เพิ่นบอกว่าให้แกะออกก่อนอย่ามันระเบิดดามเห็ดจังได๋แกะ
คล้ายฟ้าเนี่ยวะ
คายฟ้าออกก่อน
เอา
คายไหม
ล็อบบี้สนิแหละ
ฮะ
โอ้เบ่ง
นี่เด้อันนี้มันเบ่งขึ้น
เออกินยากพิชา
ป๊อกก็เด้อป๊อกก็เด้อยันระเบิดเด้อ
ใครไปนุ่ม
ใคร
เอ๊ะมันก็ฉีดแล้วก็มืดแล้ว
มืดเหรอ
ไว้
เออ
อุ้ยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวอื่นดอกเดี๋ยวว่าจะปางเลย ตอนนี้ก็
บ่ซ้ำไข่เน่าแตกครับอันนี้ครับ
อันนี้
ไปศึกษา
เอาบัดนี้ อันนี้เอาไปล้างก่อนทุเรียน เอาไปล้างก่อน
เสื้อเฮ็ดปลวกเสื้อเฮ็ดปลวกเนาะพี่น้อง ปลูกเฮ็ดปลวกมันกิน โอ้มาฮอดแล้ว
อันนี้มันยังอันนี้ตัวนี้
เสื้อเฮ็ดเนาะ
บ่อีหยังอัน
เดี๋ยววิธีวิธีปลูกเพิ่นสิบอกนำหลังเนาะเพิ่นว่า
อ่า เสือเฮ็ดเสือเฮ็ดปวกกับเสือเฮ็ดหยัง
เฮ็ดปวกอย่างเดียวเลย
อันตัวนี้
อืม อันนี้มันหยัง อันนี้ก็เสือเฮ็ดคือกันติ
น่าจะเป็นเฮ็ดตัวนี้น่าจะเป็นเสือเฮ็ดตัวนี้น่าจะเป็นน้ำยาบ่เลย
หรือว่าต้องเอามาผสมกัน
มันน่าสิผสมกันนะ
ห้างปวกไว้ในมือ
ห้างปวกวะ
คง
มาแล้วบ่ เดี๋ยวเราต้องไปล้างมือก่อน
บอกโลด
ไม่ปอกเป็นทำบอก
มาถนัดเด้ออีแม่ แล้วไปเถอะพันทรายไม่หลูกเด้อ
เออ
ไม่ใช่แม่ปอกเนาะ
ไปพันใช้ทรายใหม่
เอาคือว่าออกมาทางผีไส้ใหม่นั้น
นี่มันสุกแหละดังปุง
เออ แนวใดแนวใดมันจึงสุกหา
มาแล้ว
มัน
ปงปงสิวะ
ปงอยู่
ป้า
เป็นบ่เป็นแล้วบ้านเฮาก็บ่ได้มีอันนั้นเนาะเฮาก็พาไปเฉย
อุ้ย <laughs> มันตะหยาดนะนะ
โซซีมือผาเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิพาเป็นคือมื้อนั้นบ่เนาะ
เอาน้ำแม่เด้อมาใส่ เอาน้ำแม่ไปลูก
มันมันบ่มันอันเป็นหน่วย <laughs> คือบ่พาผู้ก้างมันเหรอแม่
ลายหอบเอาดิ
แม่โซซีมือผาเนาะ
มันเจียน
แนวหมากเพิ่นได้นี่
หองคือตัวใหญ่มันเป็นหองคือตัวใหญ่ก็พาสบาย
บ่อย่าว่าผา
เด้มือก็ดิ
เออกับเอามือซิ
เอ
เออ
บ่มีผู้ใดกินได้บ่บ่มือ
บ่คือตีนไก่เด้ติ
ไปเรียก
นี่คือผ่าเลยนะ
เบิ่งเบิ่ง
พาได้บ่
มึงสิพา
นี่เขาผ่าตามมานี่มานี่
เออผา
ห้องมันนี่
พาพากล้างมาโลดแม่
นี่ผ่าตัวนี้มานี่
มันสิออกแล้ว
มีแต่ว่าผมเนาะ
หลุนเนาะพี่น้องผู้ได้กันหลุนเนาะทาซีม <laughs> มีแต่แม่น้องนิวคนเดียวเนาะบ่ได้ซีมน้ำหมู
มันสามารถแก๊สได้ค่ะบอกเขาจะมันระเบิด
เออสิบ่พาเมาผ่านเพิ่นบ่พาในผู้มัน
บ่ได้พาจะคู่พาเหลี่ยม
มีบ่นั่นนั่นเบิ่งดู
เสด็จเอ้า
<laughs> อันนี้ก็ต้องมีอีกแล้วนี่หน่อยนี่อืม
นางจุ่มอยู่วะ
มันเกิด
เออได้เลยแม่เอออืมผู้ทำอินงามเนาะอืมสิแซ่บ
ไก่
ซิมเบิ่งดู เอาผู้ต่อไปพากลางมันเหรอเป็นยังแม่
หวานเนี่ย
หวานบ่ชิมชิม
เอาเขามาดูจากบาท
เขาว่า
ดูพาแล้วหลัง
กินเด้อ
เอาสมให้มันกินไหม
มีมดขู่คู่เนาะมีมดขู่ตา มีมดได้อีกดูดำมันมดเท่านี้ผา
มีอยู่
ไปเอามาอีกไปพานี่ซอยกันให้มันแล้ว
ไป
แต่เออลูกมันว่านะ อืมเนาะ หวานได้เหรอ ถาเนาะหลุนหลุน
ตั้งนี้ใครจิ้มเขาทา
แม่น้องดีมสิเอาไว้จำกินกับขาวเนาะ
เขากับ
อืมเนาะปูเต็มมันเนาะ อืมเขาสื่อแบบนี้กันน้ำหนักอันนั้นโลกอ่ะขุมอยู่ระวังหัวโปมือได้แม่เอ้ย
เคนเหรอ
อืม อืมอืม เนาะมีมุดจุอัน
เปลี่ยนแนวคนแนวนี้เนาะ
ที่รู้
ชิมมึงดู แนวหมักนะ เบิ่งเหือไอ้แม่กูผาของทุเรียน
แน่
อืม
เป็นได
เดี๋ยวออกกันเนาะ
แซ่บ
หวาน
หวานด้วย
หวานแซ่บ
เบิ่งดูเหมือนทหาร
แซ่บเนาะ
มันงาบ่ได้นี่ต้องแกง
นั่นกระเป๊กก็ไม่ใหญ่พาอีก
ก็ไปขาค้านี่ยันลูกค้าโป๊ก
ส่งขึ้น
รุ่นละขายคอยคนรุ่นละขายเอง
นี่แม่เห็นบาดเดียวนู่นอื้อ
แกะเอาอีก
สรุปแล้วไพ่พาเป็นมัน
สรุปเลยไพ่ผาเป็น
ทูๆไทยๆสุดท้ายก็ได้กินเนาะ
บักเส
โอ้ยแม่
เออ
อืม แสบปะ
มีไปจ้ะ
โอ้ยว่าสิชิมนะเดียวนี่คนก็เอาไปทำเนาะ
เนี่ยยังอยู่ในนี้
ให้มันกินน้ำละลายไหมบอกเลยค่ะ มันเกินนี่จ้ะ
มีเชยเนาะ
มีคุณอันนั้นนี่ลีเนาะว่าแต่เป็นผู้ขึ้น
นี่พี่น้อง
อืม
ทำไมชิมเนาะตัวนี้บ่ทันขอดอกตัวนี้
มาบัดนี้
จะได้ประกันยืมมือซะนะพี่น้อง
เด้อมาขอเด้อ
หอมก่อน
ยืนให้พอน้องนิ้วแน่
โอ้ย
มาเด้อมาเด้อ
ปวดปวด
เต้นเต้นเต้น พอน้องนิ้วกะอันนี้แหละ
พอน้องนิ้วก็ค่าหลู อืมพี่น้อง มีผ้ามีติ๊บขาวน้ำนอกเคียงคาง
แบบพี่น้อง
แซ่บแซ่บ แล้วแล้วง่ายไปอีกเครื่องนึง
เขาเที่ยงต้นไปบ่าย
วันนี้อยากให้แล้วกัดใจกัดใจ
เอาลง ได้ครับ
เขาที่มันกิน
อ่า
มันจุกบ่
เมื่อไรจ้ะเมื่อไรเอาหายอะไรอีกเนี่ยอันนึงกูละ
พอแล้วพอแล้ว
อืม
พอนะพอนะมึงไปพอ พอได้ปะ
น้องพี่น้องกะขอบใจแฟนคลับหลายๆเนาะเพิ่นก็ส่งมาให้เนาะครอบครัวก็ได้กินเนาะ แบ่งปันกันในทีมงานแต่ละคนมีแต่แนวเอ่อมีแต่ผู้มากมักทุเรียนเนาะแม่น้องนิวก็มาคือกันแต่ว่าแม่น้องนิวกินบ่ได้
จะพิดกรรม
<laughs> ยันผิดกรรมปีหน้าพุ่นเลยเนาะ
พี่นาจะกินไหม
ไผได้กินหลายกว่าโมนี่
ขอตาที่สามนั่นนี่
บ่หอดจ้องนาที
พานั่นนี่
แหละต้มแก๊สอันหัวเทียนนี่แหละ
อืม
ไปไปเลย
แก้วจังไง
มีความสุขความมือมันเจียบ
อ่าตอนนี้เนาะพี่น้องก็กินแล้วเป็นเทียมหอยเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่ลูกผีที่
แซ่บบ่ลูก เมื่อไหร่กินป้าเอาไม้ป้าเอาไม้ไป
ส่งมาให้ตอนนี้ก็ได้หับเป็นเทียมหอยเนาะเป็นจะได้ทีมงาน
ป้าเอาไม้ไปทองแบ่งแน่
แซ่บ
แน่บ่ลูก
กินเป็นที่เรียบร้อย
ครั้งแรก
เบิ่งหลักฐานเลย
เรียบร้อยฮะ
บ่ยากเลยเนาะเนาะอันนี้ก็ขอบคุณพี่ลูกผีหลายๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ผ่านมาเนาะที่ส่งอ่าของฝากมาให้เนาะพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆเด้อขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงแล้วก็ขอให้มีแต่สุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อแล้วก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเนาะขอบคุณหลายๆเนาะคลิปนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
เป็นยาว มาไม่ให้กินเด้อหน่อยมัน
บายขอบใจละเด้อ